พี่หมิวถ่ายรูปหนูให้หน่อยค่ะ หนูไม่เคยถือไมค์อย่างนี้มาก่อน
ตื่นเต้นอ่ะ
หนูไม่เคยถือไมค์แบบนี้อยู่หน้ากล้องมาก่อน
ดูเป็น ดารา
พร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามอีกทีนะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
อุ๊ย
เออ
มี
เขาเรียกว่าซ้อมไว้ซ้อมไว้
ที่เขาบอกว่าอยากถือให้เต็มที่
ไม่มา
เอ้า
มีเยอะมีอีกเยอะนะหนูจะเอาไหมล่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องติดค่ะ
เราจะหลายไมค์กว่านี้อีกเหรอ
มีป้ายอะไรเอาไว้ให้หนูถือให้หมดเลยค่ะ
เราจะหลายไมค์กว่านี้อีก
ระวังมากๆโอเค นะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ
มองกล้องไหน
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้เราเป็นยังไงกันบ้าง
รู้สึกว่าดีใจเนาะจริงๆพวกเราก็เคยแบบใส่เสื้อผ้าของแบรนด์ SMILEYHOUND กันอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานนี้ก็แบบเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่งเคยได้มาดูแฟชั่นโชว์แบบนี้ครั้งแรก
ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่เคยเห็นกับตาตัวเองอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ครับก็เป็นเหมือนแบรนด์ที่เราก็รู้จักคุ้นเคยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับได้วันนี้แถมยังได้เสื้อผ้ามาใส่ด้วยก็ใส่สบายมากๆชอบมาก
ดีใจ
ผู้คนน่ารักครับ
ครับผม
อ่ะปกติเห็นการแต่งตัวของพวกเราก็เข้ากับแบรนด์นี้อยู่แล้วใช้แบรนด์นี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
จริงๆจริงๆคิดว่าแบบว่าตอนที่พี่เขาส่งมาให้เลือกว่าแบบอยากใส่ตัวไหนก็คือแบบว่าเลือกไม่ยากเพราะมันค่อนข้างเข้ากับไลฟ์สไตล์เราอยู่แล้วอะไร
ใช่
ยากตรงที่อยากเลือกทุกตัวได้ไหม
ขอหมดเลยได้ไหมคะ
แต่เขาไม่ให้
อ๋อมีตัวไหนที่เราเล็งแบบเป็นพิเศษไหม ถ้าแบบสมมติออกได้อีกตัวหนึ่งเนี่ยมึงอยากได้อะไร
จริงๆผมมันมีเสื้อโปโลสีเหลืองที่พี่เขาส่งมาให้เลือก น่าจะแต่มันสีมันน่ารักดี
น่าจะตัวเดียวกันกับผมเลยครับ
โปโลสีเหลือง
ผมก็ใช่ผมเดียวกับผมเลยแอบเล็งตัวเดียวกันน่ารักมากตัว
แอบเล็งตัวเดียวกันไว้
แต่โดนตัวนี้มาซะก่อน
นั้น
เออเค้กเรามีตัวไหนที่แบบเล็ง
จะมีสีอันนี้มันมีอีกสีหนึ่งสีเหลืองก็น่ารักเหมือนกันแต่ว่าใส่เข้ากันเลยสีเหลืองเหมือนกัน
ทำไมทุกคนเลือกสีเหลืองหมดเลยชอบสีเหลือง
อืม
คือชอบค่ะแต่ว่าตอนนี้เขาให้เลือกตัวเดียวอ่ะเราก็คิดว่าเราต้องเอาสีนี้ก่อน
ใช่ต้องเลือกหนึ่งตัว
อืม
เพราะว่ามันจะได้แบบ เอ้าทำไมเราไม่เลือกสีเหลืองนะตั้งแต่แรกเลย
ไม่ก็เพราะเราก็ชอบสีนี้เหมือนกันไง
อะไรครับเนี่ยเดี๋ยว
อยู่ดีๆก็สงสัยในชีวิตตัวเอง
อยู่นี้ก็สงสัยขึ้นมา
เออ
อ่ะนอกจากเสื้อผ้าคอลเลคชันเนี้ยเขามี item อื่นๆด้วยมีตัวไหนที่แบบว่าเราเห็นแล้วแบบชอบอยากได้มาในชีวิตประจำวัน
เฮ้ย
อืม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 
กระ เป๋าอะไรอย่างเงี้ยพวงกุญแจ
เออมีพวงกุญแจมี card holder อะไรอย่างเงี้ย
ใบข้อสอบ จริงๆกับ อ่ะ
ไม่จริงๆแบบว่ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้เอาไว้ match กับหลายๆ look เสื้อผ้าของเราอยู่แล้วแล้วก็แบบว่าพวงกุญแจก็ใช้ได้จะมีอะไรอีกมีหมวกไหมคะ
หมวกมีไหม มี
หมวกก็ใช้ได้
อืมถูกต้องครับเรียกว่า mix and match ได้อย่างสนุกสนาน
อ่ะให้ทั้งสามคนฝากคอลเลคชันนี้หน่อยกับแฟน
ฝากคอลเลคชันนี้หน่อย
ก็สามารถมาเยี่ยมชมมาดูเสื้อผ้านะคะแล้วก็ซื้ออุดหนุนกลับบ้านไปได้คนละตัวสองตัวนะคะ
ครับ
ใช่เป็นคอลเลกชันใหม่ของ SMILEYHOUND ที่สีน่ารักมากแล้วบอกว่าเป็นสีที่ต้อนรับหน้าร้อนเลย
ใช่
ใช่ใส่ในเมืองไทยรับรองว่าจี๊ดจ๊าดสนุกสนานแล้วก็เด่นหล่อเท่น่ารักสวยงามแน่นอนครับ
ใช่
Copter พูดหน่อย
ใครอยากจะเด่นเนาะอยากจะโดดเด่นพวกเราก็ มาดูกันนะครับกับคอลเลกชันนี้ของทาง SMILEYHOUND นะครับน่ารักมากนะบอกเลยว่าสีสันอย่างเช่นตัวนี้นะน่ารักน่ารักมากจริงน่ารักมากจริงใช่ครับ
จริง summer สุด
เห็นวันนี้เรามาในศิลปินในมาดศิลปินมาร้องเพลงแต่เห็นสองหนุ่มไปเดินรันเวย์อยากมีโอกาสไปเดินกับเขาไหม
ก็จริงๆวันนี้ก็เหมือนได้ลองไปแล้วนิดนึงเนาะก็ อาจจะต้องฝึกฝนอีกค่อนข้างมาก ใช่ครับเพิ่งรู้ว่าจริงๆนะที่เราเห็นมันเดินเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเนาะ แต่ถ้ามีโอกาสก็ จะพิจารณาไว้นะครับ เพราะว่าผมก็อยากลองดูเหมือนกันอยากลองทำอะไรใหม่ๆ
สามารถลองดูสเต็ปพวกเราได้ว่า พอจะเป็นไปได้หรือเปล่า กับการเดิน
ถ้า SMILEYHOUND ออกคอลเลกชันหน้าก็ เรียกใช้ได้ นอกจากร้องเพลงแล้วเดินได้
<laughs>
ๆเอาจริงวะเนี่ย
ลองได้จริงๆทำได้อยากลองจริงๆ
เออได้
เออ
เป็นประสบการณ์
ๆอ่ะ
โอเคให้งั้นให้อัปเดตผลงานสามคนตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
อัปเดต ผลงานหน่อยเอามาสองเลยก่อน
ของเตอร์ก็จริงๆเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปครับชื่อเพลงอยากมีเธอในชีวิตจนวันสุดท้ายครับผมก็ยังไงไปฟังได้ครับใน YouTube ของ Box Music ครับ
อ่า อ่ะถาม
แล้วก็ของ
สองคนเห็นบอกว่าจะ
เดี๋ยวเขาถาม ว่าเพลงนี้มันเป็นยังไง
เพลงนี้แหละครับเพลงนี้เป็นเพลงที่จริงๆเป็นเพลงที่เศร้ามากเพราะว่าเตอร์เขียนให้กับคุณอาที่เพิ่งเสียไปครับ ก็เป็นเพลงของคนที่ยัง move on ไม่ได้เนาะยังทำใจไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาว่าเราอยากจะมี คนคนนี้อยู่ในชีวิตเราจนวันสุดท้ายแต่ว่ามันทำไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาจากไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาจากด้วยความจริงใจ จากตัวเราเองจริงๆอะไรเงี้ยครับ ใช่ ประมาณนี้
ฝากช่องทางของเตอร์ให้
ของเตอร์ก็ใครอยากติดตามครับก็ทุกช่องทางเลยครับ Facebook Twitter Instagram ครับชื่อเดียวกันคือ Copter Smurf ครับผมฝากด้วยครับ
มาเสียเลย
สองคนนี้เห็นบอกว่ามีเพลงใหม่กำลังจะเปิดกำลังจะปล่อย
ใช่ ค่ะก็ Serious Bacon นะคะกำลังจะปล่อยเพลงวันพรุ่งนี้ค่ะวันที่ 18 มีนาคม 11 โมงเพลงใหม่ชื่อเพลง
ใช่ครับ แฟนฉันนะครับเป็นเพลง สนุกสนุกต้อนรับสงกรานต์นะครับเป็น
หรือเปล่า
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับสงกรานต์ <laughs> ก็เป็นเพลงสนุกสนุกนะครับเอาไว้ลองส่งให้คนที่ชอบว่าแบบลองมาเป็นแฟนกันไหมเดี๋ยวฉันจะดูแลเธออย่างดี
อ่าใช่ค่ะ
อะไรทำนองนี้ครับ แต่ว่ายังบอกไม่บอกเยอะ
อ่า
ต้องลองไปฟังกันนะครับ แล้วก็ฟังได้ที่ YouTube Channel ของ Box Music นะครับ ทั้งของ Serious Bacon รวมไปถึง Copter และพี่ๆคนอื่นใน
คอปเตอร์ด้วย
Box Music ด้วยส่วน
ครับ
ของพวกเรา Serious Bacon เนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ไหน
Instagram Facebook TikTok Serious Bacon Band ค่ะ แล้วก็ช่องทางอื่นๆของ Serious Bacon ได้หมดเลยค่ะ
เห็นเขาบอกว่า Serious Bacon อะ cover มาเป็นศิลปินแต่กลายเป็นตลก เราให้คำนิยามนี้ว่าอะไร
หนูคิดว่าไม่ใช่หนูแต่มันจะเป็นหลักๆที่คนข้างๆหนู
น่าจะคนโน้น
เพราะว่าหนูได้แต่ยืนขำ ตลอดเวลา
แล้วก็ มีเล่นมากเลยครับ เป็นคนแบบ ติดเล่น ซึ่งดีไหม
เขาเป็นคนตลกนะเมืองเขาเป็นคนตลก
เขาเป็นคนตลก
สบายสบาย
ใช่
ก็
ใช่
วีรกรรมไหนที่เค้กรู้สึกว่าแบบที่สุดละของเนี่ย
โหหนูจะ
เวลาอยู่บนเวที
เลือกอันไหนมาที
เคยหนีไป
ล่าสุดเห็นปีนไปชั้นสี่
แล้วก็เคยหนีไปซื้อกับข้าวตอนเล่นอยู่เลย
ใช่แบบว่าบางทีร้องเพลงอยู่แล้วก็แบบว่า หันไปทีเมืองหายไปแล้ว ขึ้นไปในเลื่อนไปอยู่ชั้นสี่เพราะว่าบอกว่าไม่เราอะสัญญาณอะมันไปได้มันไปได้ขึ้นไปเลยถึงชั้นสี่แล้วใครก็ต้องเงยหน้าไปดูว่าเมื่อไหร่จะลงมาไปทำไม คนดูก็ต้องแหงนขึ้นไปมองมันนะคะ เป็นอย่างนี้
เป็นการโฆษณาใหม่ไปในตัวเนาะ
ใช
ใช่
่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้พวกคุณก็แบบว่าอยู่ในโซเชียลแบบว่า TikTok อะไรอย่างงี้หลายๆคนก็ชมว่าเมืองหล่อขึ้น
ใช่ อ่า
เพื่อนๆคิดยังไงทำไมเพื่อนๆมองเป็นสายตาเดียวกัน
ทำไมแบบ
ก็จริงก็จริงใช่ก็จริงใช่ไหม
อ๋อก็ใช่แหละ
ที่หล่อขึ้นเพราะว่า
เออแบบ
มีเสื้อผ้าที่ดี
เออ
เออ
อะยังไงคุณคิดยังไงเพราะว่ามีหลายคนชมว่าคุณหล่อขึ้นเดี๋ยวนี้ดูแบบว่าเป็นแบบ
เขาเรียกว่าอะไรเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มขึ้นเป็นหนุ่มขึ้นเป็น
เขินอายเขินอาย
ไม่ก็คนเราก็ต้องมีการพัฒนาขึ้นบ้างนะครับ
หนุ่มขึ้น
เพราะว่า
เออ
ถ้าทำงานมาแล้วอุ้ยคนบอกว่าทำไมหน้าตาแย่ลงมากเลยเนี่ยเราอาจจะ
มันก็จะไม่ดีเท่าไหร่
ก็จะแบบเราตั้งใจตรากตรำทำงานไง
คือเราก็
อืม
ดูแลตัวเองบ้าง
เออ
อีกคนกลายเป็น beauty blogger ไปแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็มี งานอดิเรกในการชอบแต่งหน้า ก็ลืมการร้องเพลงไปแล้วบางที
แล้วเขาก็สนใจจะแบบไปทางเวเดียวกันไหม
ไปกับเขาไหม
หมายถึงว่า
จะมีคอนเทนต์อะไรที่แตกต่างกับเขาไหม
ผมเหรอผมน่าจะเป็นแบบเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยเพราะว่าผมเป็นคนเล่นกีตาร์เนาะก็พยายามจะผลิตคอนเทนต์การเล่นกีตาร์อะไรเงี้ย
ลองคิดจะหันมาขายตลกแบบเขาบ้างไหม
ใช่ ผมพยายามจะตลกแล้วแต่ผมสู้เมืองไม่ได้จริงๆ
คือบางทีเราก็อาจจะไม่ได้พยายามตลก
ใช่ ใช่
แต่ว่า
เรากำลังจะบอกว่าเราเป็นคนตลกออร์แก
มันเป็นธรรมชาติ
เราไม่
นิ
ไม่คือ
ได้พยายามแต่เราตลก
กเหรอ
สมมติแบบผม เล่น cover อย่างเงี้ยบางทีเอ้ยเราก็จริงจังในแบบของเรานะ แต่มัน
มันตลกซะงั้น
ออกมาดูแบบเฮ้ย
เราคิดว่าเราจะขายเท่แต่ว่าแต่คนบอกว่าขายตลก
แปลกๆนะ
ใช่
ใช่
อ่ะอีกไม่กี่วันจะสงกรานต์แล้วพวกคุณจะแบบมีอีเวนต์อะไรให้แฟนๆได้ไปติดตามบ้างไหม
ครับผม ของ Serious Bacon นะครับก็ สำหรับตารางเดือนเมษายนเดี๋ยวจะอัปเดตให้ในโซเชียลของ Serious Bacon Band นะครับก็
ใช่
มีบ้างนะครับช่วงสงกรานต์เราก็เตรียมตัวปลุกความตื๊ดในตัวกันอยู่
ปลุกความเตือน
ใช่
ฝึกความตื้อ
อาจจะมีบางเพลงในเดือนหน้าที่ถูกเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันที่โจ๊ะขึ้น
อ่า
ไว้มาเจอกันตอนช่วงสงกรานต์
คุณก็ขึ้นชื่อเรื่องแต่งตัว
น่าสนใจ
ออกขึ้นคอนเสิร์ตอีกสงกรานต์คุณจะแต่งตัวอะไรแปลกๆอีกไหม
ยังคิดไม่ออกพูดตรงๆครับแต่ว่าน่าจะมี
มาทาง Copter ค่ะมีงานอะไรบ้างสงกรานต์
เออ
ของเตอร์ส่งงานก็จริงๆเช่นเดียวกันครับพอมีบ้างก็เดี๋ยวจะลงอัปเดตตารางเนาะตารางงานลงในช่องทาง Instagram ของเตอร์นะครับก็ จะยังอยากแต่งตัวแบบให้ดูจี๊ดจ๊าดเหมือนกันก็เดี๋ยวอาจจะมาเยี่ยมชมทาง SMILEYHOUND นี่แหละในการที่จะขึ้นไปเล่น
นะ
ขายเก่งเริ่ม
สงกรานต์เนาะ
วกกลับมาได้วกกลับมาได้
ฝึกขายเก่งกันเขา อ่ะสงกรานต์มันต้องมีสาดน้ำปะแป้งเราจะไปสาดน้ำใครปะแป้งใครบอกสิ
ครับ
มีใครอีก
ให้เมืองคนสุดท้ายเลย อย่าเพิ่งให้เพื่อนก่อนให้เพื่อนก่อน
อย่าเพิ่งให้เพื่อนๆตอบก่อน
ผมเหรอ จริงๆผมยังไม่เคยเที่ยวสงกรานต์ในกรุงเทพเลยนะเพราะว่าจริงๆเตอร์เพิ่งขึ้นมาอยู่กรุงเทพได้ไม่กี่ปีครับเป็นคนต่างจังหวัดเนาะก็ปีนี้อาจจะเป็นปีแรกที่แบบ เล่นคอนเสิร์ตเสร็จเนี่ยเราอาจจะ ลุยเลยที่ไหนที่แบบเอ้ยเขาสนุกอะไรเงี้ยก็อาจจะไปแถวนั้นอะไรเงี้ยยังไม่รู้เหมือนกัน
เพื่อนได้คุณอยากไปสาดน้ำปะแป้งใคร
ผมเหรอไม่มีหรอกครับผมก็ไปเรื่อยนะฮะ
เออ
เราก็สนุกกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้มีเจาะจงว่าจะไปกับใครอะไรเงี้ย
อ่าเค้กละจ้ะ
หนู ถ้าเอาตามจริงหนูเป็นคนไม่ค่อยเล่นสงกรานต์เพราะว่า หนูไม่ยอมให้ผมน้ำมันหนูเปียก <laughs> หนูอาจจะต้องกางร่มหรือ
เนี่ยอันนี้เราตลกนะ
หนูอาจจะต้องใส่หมวกกันน็อกหรืออะไรสักอย่าง
มันผิด character
ตอนนี้จะไปเล่นคอนเสิร์ตวันสงกรานต์ก็กำลังนั่งคิดอยู่ว่าแบบทำยังไงดีถ้ามีคนสาดน้ำขึ้นมาแล้วหน้ามาฉันเปียกฉันจะทำยังไง <laughs> หนูเครียดมากค่ะ
อ๋อ
ใช่
งั้นเราต้องสั่งเขาก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
หนูตอนนี้หนูยังคิดไม่ออกว่าหนูจะรับมือยังไงดีกับผมหน้าม้าของหนู
อ๋อ อ๋อตอนนี้คือคิดไม่ได้ว่าจะไปสาดใครแต่ว่าเราตอนนี้เราต้องห่วงของเรามาของเราไว้ก่อน
ใช่เราไม่โจมตีใครแต่ว่าอย่าโจมตีเราก็พอ
เออวอนขอทุกคน
อยู่อย่างสันติ
อยู่อย่างสันติค่ะ
ผมน่าจะต้องบอกคนข้างๆแล้วล่ะ
คุณต้องบอกคนข้างๆคุณนะ
ใช่ครับเพราะคำตอบของผมคือสาดเค้กนั่นเอง
มีกันอยู่แค่นี้ก็สาดกันแค่นี้
คือ ด้วยความสัตย์จริงก็คือเป็นคนเพื่อนไม่เยอะแล้วก็
ทำไมมันน่าสงสารจังเลย
เออมันดูแบบ
ไม่แล้วคือช่วงสงกรานต์ปกติผมเป็นคนไม่เล่นน้ำครับเป็นคนไม่เล่น ไม่เคยออกไปเล่นสงกรานต์เลยก็แต่ว่าปีนี้ ได้ออกไปเล่นดนตรีวันสงกรานต์ก็คือจริงๆแล้วก็คงไปเล่นน้ำกับคนดูแหละเล่นน้ำกับคนที่มาดูผมไม่ห่วงเปียกอยู่แล้ว แต่ว่าก็อาจจะสาดเพื่อนข้างๆบ้างนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเว้นหน้าม้าไว้ให้
ส่วนอื่นเปียกหมดเลย
ใช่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 
ขอบคุณนะ
เรียกว่าเมคอัพละลายยังไม่ห่วงเท่าหน้าม้าเปียก
อ๋อแน่นอน
ครับผม
โอเคค่ะงั้นให้สาวๆฝากแฟนๆอีกรอบนึงกับ SMILEYHOUND ค่ะ
ครับก็ฝากคอลเลกชันใหม่ของ SMILEYHOUND ไว้ด้วยนะครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่หน้าร้านได้สำหรับใครที่แบบเฮ้ยเห็นออนไลน์แล้วสวยดีอยากเข้ามาลองที่หน้าร้านก็มีให้ลองแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
ก็ฝากกันได้นะครับ เพราะว่าคอลเลกชันนี้สีสันน่ารักมาก แล้วก็มีหลายแบบให้เลือกถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้อง
น่ารักจริง
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ๆขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.